หันมาเถอะ มาพี่น้อง
กระเป๋าหุ้นข่อยบ่ดี
มื้อนี้สิพามาพัฒนาจิตอาสาพี่น้อง จิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ
ค่ะเราทำความดีด้วย
มื้อนี้สิมาพัฒนา บริเวณโรงเรียนพี่น้องมื้อนี้มาทำความดี เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนาะ
ค่ะ
ไปค่ะได้อุปกรณ์อิหยังมาเนี่ยมีผู้ใดเนี่ยอันมันแนะนำตัวจักหน่อยก่อน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
นี่
อสมงานหนูแดงเย็นสาคูค่ะ
ไอ้ต้อยเนาะอสมหนูแดงเจนสาคู
อสมคำนุ่นเสียงตากแดดค่ะ
อสมคำนุ่นเสียงตากแดด
ผู้ช่วยมีดาวค่ะ ผู้ช่วยมีดาวแก้วกำลาค่ะ
ผู้ช่วย ผู้ซอยมีดาวซอยได้ทุกเรื่องพี่น้อง
ค่ะ ทุกเรื่องค่ะ กินกับซอยได้ค่ะ
มีเรื่องอหย่างเดือดร้อนเอิ้นซอยได้เลยเด้อค่ะเด้อ
ได้เบิด ค่ะ ได้เลยค่ะ เรื่องกินซอยได้ดีที่สุด
<laughs> เรื่องกินกับซอยได้อันนะ
พัฒนาก็ได้ดีที่สุดค่ะ
จ้ะไปเอา
โอเคค่ะ
มื้อนี้เฮาก็ เตรียมพร้อมทั้งอุปกรณ์ทั้งใจเต็มร้อยพี่น้อง มาทำความดีในฐานะที่เฮาเป็นจิตอาสา ทำความดีเพื่อชาติพี่น้อง คนพวกเขาเจ้ามาก่อน
แล้วก็ใกล้ๆผู้หามาก่อน
เขาเจ้าก็สิมา
คุณ เยี่ยบ้านหมู่หา
งานหลักๆงานหลักๆมื้อนี้ก็สิ มาตัดแต่งต้นไม้ มาทาสี
จ้า
อาคาร เพราะว่าเฮาสิเป็นสถานที่โรงเรียนนี่สิเป็นสถานที่ต้อนรับ นักเรียนที่มาแข่งทักษะวิชาการปีนี้จังหวัดร้อยเอ็ดเป็นเจ้าภาพพี่น้อง เป็นเจ้าภาพแข่งทักษะวิชาการ พุ่นละ30 มกรากันละค่ะ
30 มกราบ่
แม่นจ้า30 มกราโอ้ย30 ธันวา
อ๋อ
30 ธันวา
ปลายเดือนนี้
30 31แล้วก็วันที่1 3 มื้อพี่น้อง
ก็ได้เอามาแล้วก็ได้เอาแนวกวดแล้วว่าใบไม้หลาย
เพราะฉะนั้นทางโรงเรียนเพิ่นขอความอนุเคราะห์ ให้คณะทีมงานจิตอาสาบรรณแพงนี่แหละ มาพัฒนาซอยกันตัดแต่ง กิ่งต้นไม้
โอ้ย
ต้นไหลต่างๆอันใดพ่อซอยใดก็ซอย
ถ้าไม่เอาเลีย เราก็หัวจักเราเอาแนวมากวด
สวัสดีค่ะเอาแนะนำตัวจังหน่อยนะจิตอาสา อันนี้ก่อนอันนี้ ไข่เนาะอุปกรณ์เป็นตะย่านแต่เนี่ยตัดแต่เนี่ย
แนวตัดไว้
อสมพรสวรรค์พี่น้อง
จ้า
อสมสวรรค์ หมู่8อันนี้ ซอยหมึกบ่นี่
จ้า
ซอยหมึก
ทางเลยครับ
ผู้ช่วยพลส
ครับ
จ้า มาทางนี้เป็น แพทย์ประจำตำบล
จ้าสวัสดีค่ะ
แพทย์ประจำตำบล
จิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ
เราทำความดีด้วยหัวใจพี่น้อง
ค่ะเพิ่นว่านะคะเด้อ
จ้า ทำความดีเอ้า นี่กะ จิตอาสาเนาะเฮาเนาะเฮาก็เป็นจิตอาสา
แม่ค่ะอยู่ในโรงเรียนจ้า
จ้ามาซอย
พัฒนาเพิ่นซื่อๆดอกค่ะ
จ้ามาซอยกันซอยกันคนละไม้ละมือเนาะ
จ้า
มีหยังก็ซอยกันเฮ็ดไปพี่น้อง นี่ไป ตามซอยดาวไป
ตามผู้ช่วย
ซอยดาว
ตามผู้ช่วยมาเนี่ยจะมาทำตรงนี้ จ้า มาพี่ก่อน
นี่ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง
ข้างนอก
เฮ้ย เดี๋ยวทางนี้กันนะ นี่มีคนหลายพี่น้องนี่มีคนมาหลายกับชาวบ้านนาแพงของเฮานี่แหละ มาซอยกันเฮ็ด อันนี้ก็แผนกตัดแต่งต้นไม้ เนี่ยพี่น้อง นี่ค่ะ
ตัดแต่งต้นไม้
จ้ะแผนกตัดแต่งต้นไม้ ก็สิเป็นผู้นำชุมชน
ผู้นี้ไม่ใช่
แล้วก็ผู้มีจิตอาสาผู้นี้หยังนี่สทพี่น้อง สมาชิกเทศบาลตำบลคอนสวรรค์
ท่านสท
อันนี้ก็อยู่ในทีม เทศบาลเนาะ
ค่ะอุ้ยว่าไปได้
นะ
ข้างนอกต้องการ
จ้า อันนี้เก็บ
ทำงานจ้าทำงาน
อันนี้ทำงานนะคะจิตอาสานะคะ ไปพี่น้องข้างนอกก็เอิ้นแล้ว อันนี้เป็นด้านนอกพี่น้อง ด้านนอกก็สิมีการทาสี ทาสีใหม่ให้สวยงามสวัสดีค่ะ คุณครูอุทัย ทั้งคุณครูทั้งชาวบ้านมาซอยกันพี่น้อง กำนันสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อันนี้ก็เป็น
วันนี้เราทำกิจกรรมจิตอาสาครับ
จิตอาสา
ชาวบ้านร่วมกับโรงเรียนบ้านนาแพง
ค่ะ
ผู้นำชุมชน มีคณะครู ท่านนายก และฝ่ายบริหารทุกท่านครับมาร่วมกิจกรรมอาสาในวันนี้ท่านผู้ใหญ่อำไพ
ค่ะ
ศิลาบนะครับและท่านผู้ช่วยทุกท่านครับ
หลายๆผู้นำชุมชนเนาะ
มือกล้องด้วยนะครับ คุณนายนายกด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ สันดอกพี่น้อง ไปต่อค่ะ ตอนนี้กำลังทาสี อันนี้ทาสีด้านนอกพี่น้อง ปรับปรุง ภูมิทัศน์ให้สวยงาม พี่น้อง รวมมือรวมใจกัน ค่ะ จิตอาสาประชาชนทั่วไปผู้นำต่างๆซอยกันไปพี่น้อง มาซอยโรงเรียน ให้สวยงามให้ดูดีให้น่าอยู่